สองสาม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจารุวรรณ สระพวงภู่ค่ะ รหัส หกสี่หนึ่งหกสองหกสองศูนย์หนึ่งศูนย์หก ค่ะ
ดิฉันนางสาวชลธิชา ฝาชัยภูมิ รหัส หกสี่หนึ่งหกสองหกสองศูนย์หนึ่งศูนย์แปด
พวกเรามาจากสาขา วิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาให้ความรู้เรื่องการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการสื่อสารนะคะ ว่าตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยการสื่อสารพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะคะ เริ่มแรกเราก็จะไปดูนะคะ ว่ายุคโบราณเนี่ยมีการสื่อสารในรูปแบบใดบ้าง ไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ห้า วิธีการสื่อสารของมนุษย์ยุคโบราณ หนึ่ง ภาพวาดบนผนังถ้ำ เป็นการสื่อสารของบุคคลสมัยโบราณเพื่อบอกเล่าวิถีชีวิตของตนเอง โดยการใช้สีธรรมชาติ หรือก้อนหินขีดเขียนและวาดภาพต่างๆไว้บนผนังถ้ำหรือก้อนหิน การวาดภาพบนผนังถ้ำจัดเป็นการสื่อสารรูปแบบแรกของมนุษย์ที่ยังมีหลักฐานปรากฏให้เห็นได้ในปัจจุบัน สอง ควันไฟ ควันไฟเป็นการสื่อสารโดยใช้กลุ่มของควันไฟแทนสัญลักษณ์ต่างๆ โดยผู้ส่งสารจะต้องก่อกองไฟในที่สูง เพื่อให้ผู้รับสารสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล การสื่อสารประเภทนี้มีความผิดพลาดได้ง่าย เนื่องจากควันไฟอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาพอากาศ ทำให้เกิดการตีความหรือแปลสัญลักษณ์นั้นๆผิดพลาดได้ และทุกคนสามารถมองเห็นควันไฟจากผู้ส่งสารได้ จึงไม่สามารถเก็บความลับของข้อมูลจากบุคคลอื่นๆที่รู้รหัสหรือสัญลักษณ์นั้นได้ สาม Cursus Publicus หรือวิ่งผลัด เป็นวิธีการสื่อสารทางโรมันที่ใช้แบบส่งเป็นทอดหรือวิ่งผลัด ซึ่งทำให้การส่งข่าวสารผ่านทั่วแดนได้ง่าย มีความคล่องตัวสะดวก รวมทั้งมีการตรวจตราอย่างเข้มงวดมีเครือข่ายโยงใยในระบบตรวจสอบของรัฐ ซึ่งจะการันตีเรื่องความแม่นยำและความน่าเชื่อถือได้ดี แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องความลับของข้อมูล เพราะต้องบอกต่อๆกัน สี่ นกพิราบสื่อสาร เป็นการสื่อสารโดยใช้สัตว์เป็นตัวกลางหลักในการสื่อสาร โดยใช้ธรรมชาติในการรู้ทิศทางของนกพิราบที่จะเดินทางกลับรังหรือที่อยู่ของมันได้ ไม่ว่าจะถูกส่งมาจากที่ใด จึงมีการผูกข้อความหรือข้อมูลสั้นๆที่ขา หรือแขวนที่คอของนกพิราบ แล้วให้ผู้รับสารรอรับสารได้จากรังหรือที่อยู่ของนกพิราบ การสื่อสารโดยการใช้นกพิราบ สามารถรักษาความลับของข้อมูลได้เป็นอย่างดี แต่ไม่สามารถกำหนดระยะเวลาในการสื่อสารได้อย่างแน่นอน และไม่สามารถส่งข้อมูลหรือข้อความในปริมาณมากๆได้ ห้า ม้าเร็ว เป็นการสื่อสารโดยใช้มนุษย์และสัตว์เป็นสื่อกลางในการสื่อสาร ทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากกว่าการวิ่งผลัด เนื่องจากประสิทธิภาพของการสื่อสารขึ้นอยู่กับคนบังคับม้าและม้าเป็นหลัก ทำให้สามารถสื่อสารหรือส่งข้อมูลได้รวดเร็ว
ยุคต่อมานะคะ เป็นยุคของรัชกาลที่ ห้า เป็นการพัฒนาระบบสื่อสารแบบโทรเลข ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมวิดีโอกันเลยนะคะ
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ช่วงนั้นเอง ชนชั้นนำของสยามกำลังสนใจเรื่องของโทรเลขเป็นอย่างมาก ซึ่งตรงกับช่วงที่บ้านเมืองกำลังเผชิญปัญหาตึงเครียดจากแรงกดดันของสองมหาอำนาจ อังกฤษและฝรั่งเศส ที่ต่างแข่งขันกันแสวงหาอาณานิคมใหม่ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแล้ว ปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ ท่านราชทูตเคาท์ออยเดนเบิร์กแห่งปรัสเซีย ก็ได้นำเครื่องเทเลกราฟจำนวนหนึ่งสำรับ มาถวายเป็นเครื่องราชบรรณาการ แก่พระเจ้ากรุงสยามรัชกาลที่สี่ นั่นจึงนับเป็นจุดก่อกำเนิดเครื่องมือสื่อสารเครื่องแรกของสยามประเทศ ซึ่งต่อมาชาวไทยก็ได้เรียกเพี้ยนจากเทเลกราฟไปเป็นตะแลบแก๊ป ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ในสมัยรัชกาลที่ห้า ประเทศมหาอำนาจทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส ต่างต้องการเข้าวางระบบโทรเลขในสยามประเทศ เพื่อใช้เป็นเส้นทางเชื่อมการติดต่อสื่อสารกับประเทศใต้อาณานิคม แต่พระพุทธเจ้าหลวงทรงหาทางออกให้กับประเทศ ด้วยการมอบหมายให้กรมพระกลาโหม เข้ามาทำหน้าที่กำกับดูแล และเป็นผู้ดำเนินการ สร้างทางสายโทรเลขสายแรกให้เกิดขึ้นด้วยฝีมือของคนไทย และยังมีการขยายเส้นทางสายโทรเลขออกไปยังส่วนภูมิภาค ควบคู่ไปพร้อมกับเส้นทางรถไฟ ซึ่งช่วง ห้า ปีแรกนี้ การวางรากฐานระบบโทรเลข มีจุดประสงค์ไว้ใช้ในการติดต่อสื่อสารในงานราชการเพียงเท่านั้น กระทั่งเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นั่นคือมีการเปิดให้คนทุกระดับชั้น ตั้งแต่กษัตริย์จนถึงสามัญชนทั่วไป สามารถใช้บริการโทรเลขได้ในอัตราค่าบริการคำละ หนึ่งเฟือง เมื่อสยามประเทศประสบความสำเร็จจากทางสายโทรเลขทั้งสามสายแล้ว คนไทยจึงมองเห็นว่า โทรเลขเป็นเครื่องมือสื่อสารที่นำความเจริญมาสู่ชาติบ้านเมืองได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงโปรดเกล้าให้โอนงานโทรเลขจากกรมพระกลาโหม มาดำเนินการใหม่และสถาปนากรมโทรเลขขึ้นพร้อมกับกรมไปรษณีย์เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก โดยมีสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมหลวงภานุพันธุวงศ์วรเดชเป็นอธิบดีผู้สำเร็จราชการทั้งสองกรม ยุคสมัยนั้นมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสยังคงพยายามคุกคามสยามประเทศ ด้วยเหตุนี้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รัชกาลที่ ห้า จึงโปรดเกล้าให้ติดตั้งโทรเลขและโทรศัพท์ตามป้อมปราการต่างๆเริ่มต้นที่ปากน้ำสมุทรปราการ เพื่อรายงานเหตุการณ์และติดต่อสื่อสารกับพระนครได้อย่างรวดเร็ว สามารถเตรียมพร้อมป้องกันประเทศจากการรุกรานได้อย่างทันท่วงที และตามต่อด้วยการขยายสายโทรเลขสู่ภาคตะวันออก ผ่านกบินบุรี อรัญญประเทศ เข้าศรีโสพล จนถึงจังหวัดพระตะบอง แล้วนำปลายสายไปเชื่อมต่อกับสายโทรเลขของอินโดจีนที่เมืองไส้ง่อน จนเกิดเป็นโทรเลขระหว่างประเทศสายประวัติศาสตร์สายแรกของสยาม อีกทั้งยังริเริ่มให้มีการจัดการการปกครองส่วนภูมิภาคเสียใหม่ทางสายโทรเลขจึงเป็นเครื่องมือเพื่อการติดต่อสื่อสารระหว่างท้องถิ่นให้รวดเร็วยิ่งขึ้น จนในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด จึงได้โปรดเกล้าให้รวมทั้งสองหน่วยงานเข้าด้วยกันใช้ชื่อว่ากรมไปรษณีย์โทรเลขตั้งแต่บัดนั้นพร้อมทั้งเพิ่มจำนวนที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขเพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารระหว่างพื้นที่ได้มากขึ้น ระยะเริ่มแรกเครื่องโทรเลขใช้การรับส่งกันด้วยสัญญาณรหัสมอร์สรูปแบบภาษาอังกฤษ จึงยังไม่เป็นที่แพร่หลายนัก จนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า จึงเริ่มมีรหัสสัญญาณภาษาไทยใช้กับเครื่องโทรเลขระบบ Simple Morse System เท่านั้นเองเครื่องโทรเลขก็เป็นสุดยอดเครื่องมือสื่อสารอันเป็นที่นิยมของคนไทยมาอย่างยาวนาน ก้าวเข้าสู่ยุคอนาล็อกของการสื่อสารโทรคมนาคมไทย ย้อนกลับไปดูวิวัฒนาการของการติดต่อสื่อสารด้วยระบบโทรศัพท์ซึ่งยังคงคาบเกี่ยวในช่วงยุคก่อกำเนิดเริ่มในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ได้มีการเปิดให้ประชาชนเช่าใช้เครื่องโทรศัพท์ระบบแมกนีโตในเขตกรุงเทพและธนบุรีเป็นครั้งแรก โดยมีการใช้งานมากว่า ยี่สิบ ปีเศษเครื่องโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่เรียกว่าโทรศัพท์ระบบไฟกลางหรือ Central Battery จึงเข้ามาแทนที่ และพัฒนาไปเป็นวิทยุโทรศัพท์ซึ่งเปิดใช้ครั้งแรกวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้ เจ็ดสิบสี่ โทรจากกรุงเทพไปกรุงเบอร์ลิน ตามมาด้วยกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ มีการถ่ายทอดสดภาพผ่านดาวเทียมครั้งแรก และครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อยานอพอลโล สิบเอ็ด และนีล อาร์มสตรอง กำลังสื่อสารให้ชาวโลกรับรู้ถึงก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่แห่งมวลมนุษยชาติ
เราก็เริ่มเข้าสู่ยุคปัจจุบันแล้วนะคะ ซึ่งก็คือยุคดิจิตอลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ายุคดิจิตอลเนี่ยมีการพัฒนาระบบการสื่อสารเนี่ยไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก้าวมาถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้มีการจัดตั้งชุมสายโทรศัพท์ระหว่างประเทศ ระบบ Crossbar และนำโทรศัพท์ระหว่างประเทศกึ่งอัตโนมัติ หรือ Semi Automatic มาให้บริการโดยพนักงานสลับสาย สามารถเรียกติดต่อได้โดยตรงกับผู้ใช้ปลายทางได้ โดยไม่ต้องผ่านพนักงานสลับสายของต่างประเทศ เมื่อโทรศัพท์ระหว่างประเทศเป็นที่นิยม และมีผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้น ชุมสายโทรศัพท์ระหว่างประเทศก็ถูกพัฒนามาสู่ระบบ เอส พี ซี ในเวลาต่อมา โฉมใหม่ของการสื่อสารโทรคมนาคมไทยถูกปรับเปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นก็คือการก่อกำเนิดองค์กรรัฐวิสาหกิจ การสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือกสท ให้ทำหน้าที่กำกับดูแล และให้บริการกิจการไปรษณีย์ กิจการโทรคมนาคมทั้งในและระหว่างประเทศ ซึ่งสามารถนำผลกำไรส่งเข้ารัฐไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ และส่วนหนึ่งนำมาพัฒนาการให้บริการวางรากฐานระบบสื่อสารโทรคมนาคมของประเทศ ให้แข็งแกร่งเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ธุรกิจและประชาชน โดยมีการใช้โลโก้แบรนด์ในเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรก ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล ภาพแห่งการเปลี่ยนแปลงองค์กรเกิดขึ้นอีกครั้ง ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยการสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือกสท ได้แปลงสภาพไปเป็นบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือ แคท แยกกิจการไปรษณีย์ออกจากกิจการโทรคมนาคมอย่างชัดเจน จนในที่สุดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อความเป็นสากลขององค์กรก้าวสู่ระบบดิจิทัล ศักยภาพของการสื่อสารโทรคมนาคมจึงเป็นไปอย่างไร้ขีดจำกัด รับ ส่ง สัญญาณเสียง ภาพ ข้อมูลได้พร้อมกัน รองรับความต้องการการสื่อสารที่หลากหลายรูปแบบในปริมาณที่มากยิ่งขึ้น วิวัฒนาการเทคโนโลยีการสื่อสารโทรคมนาคม ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทย ถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทย ซึ่งคนไทยจะสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน สื่อสารถึงกันและกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็โดยระบบสื่อสารโทรคมนาคมของประเทศที่แข็งแกร่ง
หลังจากที่ทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า ระบบการสื่อสารเนี่ยมีการพัฒนามาอย่างยาวนานเลยนะคะ ตั้งแต่ยุคอดีตนะคะ จนถึงปัจจุบัน โดยปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสื่อสารระบบดิจิตอลนะคะ ซึ่งระบบดิจิตอลเนี่ยสามารถสื่อสารข้ามพรมแดนได้เลยนะคะ จากสมัยก่อนนะคะ ที่ต้องการสื่อสารเนี่ยจะต้องใช้เวลา หนึ่ง วัน สอง วันหรือ หนึ่ง เดือนนะคะ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราสามารถสื่อสารข้ามทวีป โดยใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง วินาทีได้เลยนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรับชมวิดีโอเกี่ยวกับระบบสื่อสารในยุคอดีตจนถึงยุคปัจจุบัน พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ